ไปที่ข่าวแรกกันค่ะ พาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปที่จังหวัดมหาสารคามค่ะ
ค่ะ
โดยจังหวัดมหาสารคามส่งมอบบ้านพักอาศัยให้แก่ผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสผู้ด้อยโอกาสนะคะ และราษฎรยากจน ซึ่งจัดขึ้นที่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามค่ะ นายเกียรติศักดิ์ตรงสิริค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานในพิธีส่งมอบบ้านพักอาศัยตามโครงการกาชาดร่วมใจ สร้างบ้านพักอาศัยให้แก่ผู้ยากไร้ ผู้ด้อยโอกาส และราษฎรยากจน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ซึ่งเป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยมีนางพรศรีตรงสิริค่ะท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดมหาสารคาม พร้อมด้วยสมาชิกเหล่ากาชาดชมรมแม่บ้านมหาดไทย ชมรมแม่ดีเด่นแห่งชาติ ประจำปีของจังหวัดมหาสารคามนะคะ ในอำเภอบรบือและผู้นำท้องถิ่นเข้าร่วมพิธีในครั้งนี้ค่ะ
ทางอำเภอบรบือนะคะก็ได้มีการคัดเลือกผู้ยากไร้ที่ประสบกับความทุกข์ยากเดือดร้อนที่สมควรได้รับการช่วยเหลือเป็นกรณีพิเศษค่ะนั่นก็คือนี่เลยค่ะคุณพี่สุดแสนคามโอ้โหดีใจกับคุณพี่เขามาก
ค่ะ
คุณพี่เขาอยู่บ้านเลขที่หนึ่งศูนย์ห้าหมู่สิบสามตำบลบรบืออำเภอบรบือนะคะจังหวัดมหาสารคามเขาก็ได้รับการช่วยเหลือ
ค่ะ
หลายหน่วยงานเลยไม่ว่าจะเป็นประชาชนจิตอาสาหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนค่ะมาร่วมกันสร้างบ้านให้คุณพี่เขาแล้วก็ทางกาชาดจังหวัดยังได้มอบเงินสนับสนุนจำนวน
ค่ะ
แปดหมื่น บาทด้วยค่ะช่วยเหลือพี่เขาบรรเทาความเดือดร้อนนะคะให้พี่เขาได้มีบ้านพักอาศัยที่มั่นคงแข็งแรงแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ
ค่ะ